ไป ตัวอะไรก่อน
เฮ้ยไอ้บุญไอ้บุญไอ้บุญ
ฮะอะไรนะ
โอ้
ไอ้บุญไอ้บุญ
บุญบุญ
อ๋อวุ้นอีกแล้วเหรอ
กองแก๊งกองแก๊งมาอะไรกองแก๊ง
ช่วงนี้ช่วงนี้เขาฮิตตัวโบราณไอตัวเก่าเหรอ
ช่วงนี้ฮิต จริง โอ้โห
อยู่ไหนคนนั้นเนี่ยไหน เฮ้ยมีเชิดชูลวดด้วยว่ะเฮ้ย
แมทเทพอะแมทเทพอะ
เนี่ยแมทเอ้ยเนี่ย
นั่นเทพตรงไหน
แอล ที ตรงเนี้ย แอล ที
อุ้ยคนล้มคนล้มกั้นไม้คนล้มกั้นไม้
ไล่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  มาดึงมาดึง
เดี๋ยวไปดึงเดี๋ยวไปดึง
กูไม่น่าเบรกตัวเองเลยเฮีย
ไม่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 
เอาหน้าต่างด้วย
พี่รอดึงอยู่
กูไม่น่า
<laughs> ไม่น่า
ไม่น่าวิ่งเบรกตัวเองเลยกูเบรกเลยไงเพราะว่าเห็นว่ามันเอามึงเออกูเบรก
ปวดลอยปวดลอย
หันไปทีเอาไข่เนี่ย
ไปยังวะไปแล้วแหละ
อยู่กับหนูอยู่กับหนูอยู่กับหนู
โอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน ใช่กูดึงไปเด็กเขี้ยมึงอะฮะฮะ
เร็ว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 อย่าลีลาอย่าลีลา
มึงให้กูดึงป่ะ มึงให้กูดึงป่ะมึงให้กูดึงป่ะ
กูว่าไม่อยาก้จะด่า
โอ
<laughs>
<laughs> หมดคำจะด่าแล้วคนนี้
หิวหิว
มาดิ
จะล้มจะล้ม
อยู่เฉยๆดิมึงอะ
คุณไม่ได้รับไปทีนึงเอ
เอ
ไอ้เฮียนึกว่า
อ
อ
มันจะตีกูกูเลยได้ฮาร์ดเอาเฮียเอาของกูอย่างนี้อีกแล้ว
โอ้ รับไปทีนึงเลย
ไปไปวิ่งไปไปไป
ไม่ได้เลย
ทำกับกูอย่างนี้อีกแล้วกูก็ได้หาเป็นสิไอ้เฮีย
รับไปทีนึง
ดิเงียบดิเงียบดิเงียบ
เฮ้ยโดเทมพังโอ้โห
อ่าอยู่นี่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 
ไอ้วิทย์ตามไปวิทย์ระวัง
ดูตัวเองไม่ได้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่น้องอ่าน
ไม่ไล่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 
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันหลงมันหลงมันหลง
หลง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 
หัวปากหัวปั๊มเลย
เออ
ลงไปไหนอะ
ทึบเครื่อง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 ไอ้วิทย์อย่าไปทึบเครื่องไอ้เหี้ย
บอกว่ากูกูถามอยู่มันอยู่ไหนไอ้เฮียเอ้ย
หิวหิววิทย์หิวตรงเนี้ยคอมโบ
อย่าไอ้วิทย์
มันอยู่กับใครตอนเนี้ย
โอ้โห อยู่กู
วิทย์มาฮิววิทย์มาฮิวตรงโทเทมนั่นเนี่ย
อยู่กู
ตรงนี้หลังไม้หลังไม้
อยู่กูอยู่กูอยู่กู อยู่กู
ดูนะดูนะ
เอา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 หลง
เฮ้ยเอ้ย
ตบ
ปล่อยก่อนปล่อยมันอยู่หลัง
ไม่มาไม่มา
อยู่พี่อยู่พี่ข้ามข้ามมาอยู่พี่
โอ้หิวเลยตรงนั้นหิวตรงนั้นแหละ
กันหน้าต่าง
ไม่น่าเปลี่ยนโทเทมเลยอะเราอะ
เออโทเทมตรงนู้นอย่างดีอ่ะ
อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่ อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่
เห็นตรงนี้มันตรงกลางไง
อยู่พี่อยู่ อยู่พี่อยู่
ดูตัวเองไม่ได้เลยตรงนู้นอ่ะ
อะไร พับไปแล้วพับไปแล้วไม้พับไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเปิดให้เดี๋ยวพี่ไปเปิดให้
พับไม้พับไม้พับไปแล้วพับไม้ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ไม้หายไปแล้วโอ
โอ้โห โอ้โ
โอ
้
ห
โอ้
เอ้ลทีกับแมทเทพกู
นะ โอ
หาย
อ้าวดีก็
โอ้โห เงี้ยแหละอายุเยอะแล้วเนาะ
เออ
อัพบ้างหน่อย
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจด้วยนะครับน้องๆต้องเข้าใจด้วย ยัง ก็มาเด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 
ใครวิ่งผ่านหน้าไปวะมาช่วยมาช่วยซ่อมหน่อย
ไอ้เหี้ยกูติด
วิทย์ไปไหนแล้ว
บ้านใหญ่ซ่อมไปแล้วนี่หว่า
ยัง
อยู่ข้างบ้านใหญ่เมื่อกี้วิ่งผ่านไป
เออมูนวอล์กด้วยไอ้สัส
เขาอยู่นี่อยู่ เขาอยู่นี่ลูกโอ้
ไหนวะ
พับไปดิหนู อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
เออ ไปหมดแล้วไอ้ตรงเนี้ย
<laughs> แอล ที แม้เทพกูหายไปแล้วตายเหี้ย
เฮ้ยมันก็วนเล่นได้อยู่ไง ยังไม่เอาอ่ะมันไม่เอาแล้วอ่ะ มันงอนแล้วอ่ะ
มันเจอ แอล ที แม้เทพใครมันจะไปเล่นไอ้เหี้ย
เอาไปปั่นถึงกี่ปั่นปั่นปั่นกี่เปอร์แล้วอ่ะ
เก้าสิบ
เล่นไปก่อนอ่านหลังหลัง
เก้าสิบใช่ไหมโอเคโอเค พี่ไปแทงพี่ไปรับพี่พี่ไปรับพี่ไปรับไม้ก่อนพี่รับไม้ก่อน
โอเคโอเค
ไอวิทย์เก้าไอวิทย์ร้อยยังไอวิทย์ร้อยยัง
นานแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย ยังไอ้หนู
ลุกมาลุกเอ้ยอย่าดิ้นดิอย่าดิ้นดิ
ลุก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 
เข้า
ประตูอยู่ฝั่งนู้นหมด
เอาเอาเอาอยู่พี่อยู่อยู่กับพี่อยู่อยู่กับพี่อยู่
เออฮิวดิฮิว
อยู่กับพี่อยู่
พี่นาวเล่นอยู่ประตู
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่ที่เดิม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  อยู่แมทเดิมเลยเนี่ยอยู่แมทเดิมเลยเนี่ย เอาไปประตูว่ะ
โอ้โหเสียงฮิว
วิ่งไปไปประตูอ่ะ อ๋ออยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลาง
วิ่งมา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  แอล ที กับแมทเทพที่พวกพี่เล่นกันอะ
<laughs> มันไม่กล้าเลยโอ้
โอ้ยล้ม ห่วยเออ
เปิดไม่เสร็จเปิดไม่เสร็จโอ้
แย่แย่แย่
เอออะไรครับเนี่ย
แย่ไปเล่น แอล ที ต่อกว่า
เออ
พี่นาวไปประตูพี่นาวพี่นาว
อะไรหนู ถึงดิถึงดิถึงดิ เฮ้ยวิทย์บล็อกกูหน่อยวิทย์บล็อกกูหน่อยวิทย์บล็อกกูหน่อย
โอ้ต้องเอากูเจ็บก่อนอีกแล้ว เฮ้ยตีไม่โดน
อันนี้เดินเองปล่อยมันปล่อยมัน
อ่าลุกมาแล้วลุกมาแล้ว
ไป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  เปิดประตูเปิดประตูกูมีไดฮาร์ดกูมีไดฮาร์ดกูมีไดฮาร์ดบล็อกกูหน่อยบล็อก
บอกให้นาล้ม
ชิด
บอกให้เฮ้ยบล็อกให้มันดิบล็อกมันให้ตีสิ
กูจะบล็อกยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยมันมาเข้าข้างในแล้วเฮ้ยมันแก๊ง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 
บอกให้บอกให้บอกให้เออมัน
อ่ะเสร็จกู
มันแก๊ง
แก๊งมัน
เสร็จกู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 อย่างงี้เสร็จกูเออ
เอาเอาเออเออ
ยังจะบิดเบี้ยวอีกเดี๋ยวก็ตายหาจนได้
กองแกงร้องไห้เลยเมื่อกี้เจ แอล ที บวกแมทเทพ
เออ
ไม้เขามีไว้ให้ใช้เราก็ใช้ใช้ไปเถอะแหม
โอ้ยเหี้ย
งกทำไม